ก็ได้นะ แล้วไง เห็นจะสั่ง
เมื่อกี้แค่โทรมา
ชั่วโมงเดียวปะ เห็นอะไรไหมคะ นี่ไงนุกถ้านุกขยับขึ้นไปฟางก็ได้ขยับขึ้นได้เห็นปะ
ใช่นี่ถ่ายโฟกัสเซ็กซี่ใน เพราะตรงหลังจอ มันจะบังหน้าเช่พอดี
อ๋อ
ตรงก้านจออะ
จะตกเพลงอยู่แล้วตอนนี้เพลงแล้ว อันนี้ไปเอาข้างหน้าก็ได้ เขาเปล่ากลัวเขาทำน้ำหกแต่ไม่เดี๋ยวมันเลอะไม่ได้กินแล้วนะ
ถ่ายงาน
ฮะ
บอกเลยนะคะว่าเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นี่มันที่สุดในรอบปีเลยละกันสำหรับเพลงที่ เบื้องหลัง
เป็นโปรดิวเซอร์เป็น Jam Factory ครับผมเป็นคนทำมาครับผม
อืม ค่ะ
ส่วนเนื้อเพลงก็จะมี demo มาแบบเป็นคล้ายๆกับ mumbling เป็นโครงแบบ mumbling มาแบบที่มันไม่เป็นคำอะครับ
เออเป็นแบบเหมือนแบบมอมมอมมอมอย่างนี้นิดนึง
ใช่ใช่แล้วก็ผมมาเขียนเนื้อเป็นภาษาอังกฤษ ไม่ผมแต่งเสร็จก็ให้สองคนนี้เช็คเหมือนกันว่าโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ปรบมือให้กับแจ็คกี้
เพราะว่าเป็นฝ่าย
<laughs> จริงเหรอเก่ง grammar สุดเหรอเติร์ด
ครับ
หรอ
เออผมก็แต่งมาแล้วก็ส่งให้เตอว่าโอเคว่าเตอ ท่อนนี้ของคุณนะครับ <laughs> ผมบอกว่าเตอแต่งมาปุ๊บเตอท่อนนี้ของคุณนะครับผม
แล้ว เออเออ
มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ
แล้วพวกเราก็มานั่งเลือกท่อนกันเองว่าแบบใครอยาก
หรอ
ใช่มันจะมี session
ร้อง ตรงไหนอยากใช้เสียงแบบไหน
แล้วมันลงตัวเหรอมันมีการแบบแย่งกันไหมว่าแบบว่าเฮ้ยเอ้ยแบบอะไรอย่างงี้หรือยังไง
ไม่ครับผมมันมีวันหนึ่งที่เรานัดกันมาเราก็เหมือนลองมาอัดปลอมกันว่าแบบลองหาว่าแบบเสียงเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ลอง
ลอง แรปแบบไหนร้องยังไงดูอะไรเงี้ยครับ
ก็คือเพลงนี้เรามีส่วนในการทำเพลงเยอะมากๆเลย
มีส่วนในการเรียกว่าทำให้เป็นสไตล์เราแล้วกันแต่ว่าพวกดนตรีนี้มาจากทาง
คิดเป็น
Jam Factory ครับผม
แล้วกระบวนการทุกสิ่งอย่างนี่กว่าจะออกมาเป็นเพลงเพลงนี้ในช่วงที่แบบเฮ้ยตรงกับการปล่อยใช่ไหมเตรียมปั่นนะทุกคนเตรียมปั่นนะคะแต่ตอนนี้ปั่นแฮชแท็กเราก่อนนะ Flex1045xTRINITY นะคะ
ของผมชอบที่จริงชอบทุกช่วงเลยครับผมเพลงนี้แต่ว่าถ้าเกิดชอบ
Porsche Porsche เอาที่สุด
ถ้าเกิดเป็น ที่ชอบแล้วพูดได้นะครับว่าเป็นตอนที่เราทำเป็นตอนอัดเสียงกับตอน session ที่เราลองกันครับก็จะมีเราจะมีอย่างที่ผมบอกมันมีอัดลองกันแต่ว่าวันอัดจริงอ่ะก็สนุกเหมือนกันครับ
อ๋อที่บอกว่า ลองแบบลองก่อน หรอ เป็นยังไงแจ็คกี้ใส่หัวมีความแบบ มัน
คอแตก
แจ็คกี้กับเติร์ดแจ็คกี้กับเติร์ดคือตายอะ
<laughs> จริงเหรอจริงเหรอคือ part เรามันหนักใช่ไหมหรือยังไง
มันเป็นสไตล์ครับ
เขาเรียกว่าอย่างที่เช่บอกมันจะมีช่วงที่เราอัดลองใช่ไหมก็คือแบบลองหา
อ๋อ
แนวเสียงที่เราอยากจะใช้ในเพลงเนี้ย
เออ
ที่มันแบบไม่เคยใช้
เออเจ๋งอ่ะ
หรือว่ามันแปลกใหม่สำหรับเราเลยมันก็แบบลองผิดลองถูกก็คือลองจนคอแตกเลยครับ
อ๋อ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 เนาะก็คือแบบไม่คิดถึงชีวิตเลยเต็มที่เลยเพื่อเอาแบบ
สนุกครับสนุกสนุก
ช่วงที่ดีที่สุดเนาะแล้วเติร์ดล่ะชอบช่วงไหนสุดช่วงเดียวกันไหม
สนุกครับ อ๋อชอบช่วงทดลองเหมือนกันครับ
ทดลอง
รู้สึกเหมือนมันได้หาอะไรใหม่ๆในเสียงเราที่แบบเรายังไม่เคยใช้อะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
มันมีคอมเพรสเซอร์ป่ะครับมันจะไม่แตกใช่ไหมครับผมเสียง
แต่ก็ยอมเนาะแต่ก็ได้เนาะ
ขออภัยคนที่ใส่หูฟังล่วงหน้านะครับ
พี่เอง <laughs> พี่ยอมพี่ยอมโอเคค่ะโอ้ย
ขออภัยล่วงหน้านะครับ
exclusive มากเลย Porsche พร้อมไหมคะ
เป็น ท่อนแรกแล้วกันนะครับผม
เดี๋ยวแจ็คกี้ให้กำลังใจอยู่ข้างๆเลยเนี่ยไม่ไปไหนเลย
ลองไม่ได้ครับ
<laughs> save เสียง save เสียงนะคะ โอเค
We got part ระดับผมยังครับ
ไม่ เยี่ยม
We got party over here, yo, into house bouncing. If you hear me, make your wrist bumping. Having good time, what you got about it? If you got something, bring it.
เยี่ยมไปเลยนะคะ ใช่ช่วยกันแบบปั่นเทรนด์ทวิตเตอร์ของเรานะคะวันนี้คุ้มแล้วที่เราแบกป้ายไฟกันมานะคะป้ายใดๆที่ปริ้นมานะคะก็สุดยอด เติร์ดล่ะเติร์ดอยาก sample สักนิดนึงไหม
ครับ
อยากจะร้องให้พี่ฟังสักนิดนึงไหมแฟนๆข้างนอกเขาก็คาดหวังอยู่เบาๆมีไหมมีไหม
วอร์มเสียงครับ
มีไหมเออ warm
ไม่ได้วอร์มเสียงอะไรปัญหา
ลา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 อย่างเงี้ยเหรอ
มีไหม เอาก็ได้อยู่ <laughs> ได้ไหมคะสักนิดนึงไหมคะ
เอาหมายถึง เพลงเหรอครับเอาท่อนผมแล้วกัน
เออ อ่ะท่อนของผมเลยเติร์ด อันนี้เซอร์ไพรส์มากไม่ได้เตรียม
มันเป็นท่อนใหม่ที่ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าทั้งผมและแจ็คกี้มันจะมีแนวที่แบบปกติเราร้องกันเนอะ
เป็น vocal เป็น
อืม
vocal กันสองคนครับ
ใช่เป็น vocal ส่วนมากก็จะร้องเมโลดี้อะไรเงี้ยจากเพลงนี้มันก็จะมีท่อนที่แบบค่อนข้าง
อืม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 
คล้ายๆแรปหน่อย
อืม
แนวของผมก็เป็น Never ever gonna change up cause I'm hella main up feel what up get up cunning game on อะไรอย่างเงี้ย
เอ้ ย เฮ้ยเหมือนแจ็คกี้จะหายแล้วอ่ะเหมือนแจ็คกี้จะหายแล้วอ่ะเมื่อกี้คือแบบหน้าตาดูแบบดูโอเคอยู่นะ
หมอบอกว่าอย่าใช้เสียงไม่ใช่
วันนี้เรามีแจ็คกี้เป็นกำลังใจอยู่ตรงกลางเลยเห็นไหมเพราะว่ากำลังใจต้องแผ่ไปซ้ายขวา
อยากร้องไงอยากร้องอยากร้องอึดอัดอึดอัด
อยากแต่ว่าอึดอัดอึดอัดมากเลย อ่ะงั้นเอาเป็นว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นความอึดอัดของหลายๆคนที่รอดูวันที่10ที่จะถึงนี้นะคะ MV วันนี้มาถึงที่นี่ขนาดนี้แล้วแฟนๆก็เฝ้ารออยู่มีอะไรอยากจะ spoil นิดนึงไหม ใน MV นี้ที่อยากจะให้ทุกคนแบบตั้งหน้าตั้งตา ดูกันห้ามพลาดอะไรอย่างเงี้ย
ใน MV นี้นะครับ แจ็คกี้ผมสีแดงครับ
แดงกว่านี้ด้วยใช่ไหมแดงกว่านี้ด้วยเนาะ
ขอบคุณมาก
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆครับผม
ขอคนละเรื่องแจ็คกี้ขอเรื่องหนึ่ง ที่ไม่ใช่ผม
ใช้กล้องถ่าย
จริงว่า
กล้องถ่าย
ตอนนี้พี่คาดหวังมากๆเลยว่าพี่จะได้อะไรสักนิดนึงจาก MV
ไม่แต่ใช้กล้องถ่ายจริงแต่ ไม่บอกว่าอะไร
มันไม่ใช่กล้องธรรมดา
กล้องจุลทรรศน์เหรอ
แต่เป็นกล้องส่องทางไกลแทนไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่น ไม่แต่มันมีเรา work กับสิ่งนี้ครั้งแรกครับผมใช่
ไม่นิ่งไหม
เหรอโอเค เราจะมีเบื้องหลังไหมปล่อยให้เราดูไหนๆมันเหรอ
มีครับมีครับ
มีครับ
ก็รอติดตามได้ทาง
โอเค
ใช่
Trinity ครับ
ของ Trinity เลยครับ
ตื่นเต้นแล้วอ่ะพรุ่งนี้ไม่เอาแล้วได้บ้างมาลืนเลย เนาะเราตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับผม
อ๋อนี่ยังไม่ได้ดูกันเลยเหรอ
แต่ยังไม่ได้ดูแบบ final ครับผม
หรอ อันนี้เป็นความตั้งใจของทีมงาน หรือว่าเราไม่ว่างดูกัน
ได้แค่เช็ค cutting กับเช็คสีครับ
โอเคอะยังไงก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันผมของแจ็คกี้ยังไงก็แดง นะคะอ่ะทิ้งท้ายกันก่อนที่เดี๋ยวไปคุยกันต่อแล้วมีเล่นเกมแล้วก็มีแจกรูปของ Trinity ด้วยพร้อมกับลายเซ็นนะคะเดี๋ยวไปติดตามกันใน Facebook แล้วก็ YouTube Flex Connect ก่อนลากันไปนะคะให้ฝากผลงานกันหน่อย
ได้ครับผมก็ตอนนี้นะครับเพลง Title Track ของ EP 2 พวกเรานะครับผมของ Full Album เนี่ย Champagne Popping นะครับผมก็ได้ปล่อยให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วนะครับผมก็ขอให้คนที่ฟังอยู่ตอนนี้ก็รอติดตามนะครับผมแล้วก็ฝาก MV ของเราด้วยวันที่ 10 นี้จะปล่อยนะครับผม
ย้ำนะครับช่อง Trinity นะครับ
เย้ ต่อนะคะใน YouTube แล้วก็ Facebook Live ของเราที่ Flex Connect นะคะเริ่มต้นกันเลยแล้วกันสำหรับรูปที่ตอนนี้อยู่ในมือของ FJ Sen นะคะ
ครับผม
คือมือแทบสั่นเพราะว่ารูปดีมากนะเป็นรูปของทั้ง3คนที่มีรูปเดียวในโลกเพราะว่าทีมงานบอกว่าเดี๋ยวพอได้แจกถึงมือผู้โชคดีแล้วเราจะทำการลบรูปนั้นในมือถือเพื่อที่จะให้รูปนี้เป็นรูปเดียวในโลกนะคะ
Exclusive ใช่ไหม
สุดยอดใช่ไหมนะทั้ง3คนพร้อมกับลายเซ็นนะคะกติกาของเราง่ายมากเพราะว่าเราปล่อยกิจกรรมใน LINE แอดของ Flex Connect นะคะที่จะให้ส่งคำถามกันมาซึ่งก็หลากหลายมาต่อเนื่องจนถึงตอนนี้นะคะก็เลือกไว้แล้ว1คำถามเป็นคำถามที่ทั้ง3คนเลือก
ครับผม ใช่ครับ
แจ็คกี้เลือกได้ไม่ต้องใช้เสียงการเลือกใช่ไหม
อ่านตอนไหนยังไม่ขึ้นเลย
โว้ไปกับเพลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมทางแจมแฟนก็ทำเพลงมาแบบ
อืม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 
ให้รอติดตามท่อนต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
เออเพราะว่ามันมีอะไรที่เหมือนแบบเซอร์ไพรส์ว่าเฮ้ยจากแนวนี้มาเป็นแบบอีกแนวหนึ่งเหมือนกันอะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
เนาะเออมันก็เลยสนุกตลอดทั้งเพลงเลยนะคะครบถ้วนไหมสำหรับคำถามของคุณชาพี ครบนะเก่งมากเก่งมากค่ะ
อ๋อโซโล่ส่วนตัว
โซโล่ส่วนตัว
ไม่มีครับ
ยังครับ
<laughs>
ไม่มีครับผม
ยังยังเนาะยังเนาะ
ไม่มีครับผม
ยังไม่มีโอเคนะคะอ่ะยินดีกับคุณชาพีชด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงทักไลน์แอดเรามานะคะแล้วเราก็จะ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
ให้รูปนี้ไปอยู่ในมือคุณชาพีชคนเดียวในโลกเลยนะคะ อ่ะโอเคทีนี้ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องอื่นๆกันนอกเรื่องกันนิดนึงอยากจะให้ เหมือนเป็นคำสั่งที่สุภาพอะเนาะดูไว้ดูไว้ดูไว้นะ
เราจะมีสัญลักษณ์ของเพลงนี้ครับเหมือนไอเนี้ยคือขวดแชมเปญ
โอเค
มันจะขึ้นว่า แชมเปญ
Popping ดึงออก
popping
อ๋อดึงออกเปิดขวดเปิดขวด
Popping
อ๋อ อ่ะฮะ
จิ้มไหล
อืม อืม เริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้ว พี่รู้แล้วว่าทำไมเติร์ดถึงปวดหลัง เมื่อกี้เติร์ดเอาคอนทุบตัวเองปวดหลังเพราะท่านี้
กลับมาแล้วก็ป๊อป
อ๋อ หรอ
กระตุกกระตุก
หรอหรอหรอเฮ้ยเอาซะหน่อยเอาซะหน่อยแจ็คกี้อยากเต้นบนเก้าอี้กับเพื่อนๆหรืออยากมาช่วย
โต๊ะเลยปะ ล้อเล่นล้อเล่น
หนึ่งรอบหนึ่งรอบพร้อมกับร้องไปด้วยเดี๋ยว
จะร้องไงร้อง
Porsche ร้องเติร์ดช่วยเออพร้อมไหม มา
ป๊อปจิ้มหน้าหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวร้องแบบช้าๆให้ขอบคุณ
เออไป
Everybody know we making champagne poppin' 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 poppin'
แชมเปญป๊อป
เฮ้ย ทำไมทุกคนกำลังไม่ต้องเก็บอาการทุกคนกรี๊ดออกมาได้เลย
เขากรีดไม่ได้เดี๋ยวเสียงเขาเข้าไปในโทรศัพท์เขาที่เขาถ่ายวิดีโออยู่
เสียง แล้วบางคนไม่ปิดเสียง
ก็จริงก็จริง
ปิดไมค์
ภาพน้องแจ็คกี้โปรเจกต์ฮาโลวีนชนะเลิศมากๆนะคะ
นานครับ
ใช้คำคือสามารถใช้คำว่าน่ารักกับรูปนี้ได้เนาะ
1 นาทีฮะ หรอครับ
โอเค ใช้ได้มาจนถึงเทศกาลลอยกระทงเลยเห็นปะ อ่ะโอเคนะคะ ก็เพลงนี้เนี่ยเราแอบเห็นเป็นภาพแบบ teaser ที่ปล่อยออกมาใน Official IG แล้ว
ครับผม
ชอบนะ ชอบปะชอบไหมชอบอะไรใน
อ่า
แนวที่จัดเต็มขนาดนี้เราชอบอะไร
ผมว่ามันดิบดีครับ ดิบหมายความว่า มัน ด้วยแนวเพลง
แต่เราอะไร โอเค วันนี้วันที่เท่าไหร่
แปดเหรอวันนี้ที่แปดเหรอครับ
วันนี้วันที่8วันนี้วันที่8วันลอยกระทงนะคะ
ผมว่า12ขอโทษครับ
MV ปล่อยไปแล้ว2วันนะ12อ่ะ โอเค Porsche พร้อมนะคะ วันนี้ไปลอยกระทงไหม
ไม่ไม่ครับ
โอเค ไปลอยกระทงต้องสาดน้ำเปล่า สาดน้ำ แล้วต้องอาบน้ำปะ ต้องอาบน้ำปะอาบเนาะอาบทุกคนอย่าสนุกเกินไปเดี๋ยวแจ็คกี้ไม่ได้ save เสียง นิดนึงโอเค ข้อต่อไปอยู่ไหนก่อน โอเค ขอยกขึ้นมานะคะ ไม่ถนัด
ได้ครับได้ครับอ๋อ
ใช่ครับเราเป็นคนหลงวันหลงเดือนอยู่เหมือนกัน
ผมไม่ค่อยทราบวันเวลาเท่าไหร่ครับ
วันนี้สำหรับ Porsche คือ 12 นะคะส่วนเดือนก็คือ
ใช่ผมนึกว่าวันนี้วันที่ 12ครับ
ส่วนเดือนไม่แน่ใจ
ผมบอกว่าอะไรว่าวันนี้สงกรานต์คือปีใหม่ไทยใช่ไหมครับ
วันนี้ลอยกระทงคือปีใหม่ไทย
อ๋อ วันนี้ลอยกระทง
รีบอีกแล้วรีบอีกแล้ว
มันเรามีถ่ายเมื่อกี้เราเมื่อกี้พี่ที่มาก็ถ่ายสวัสดีปีใหม่ไปผมว่าอ๋อลอยกระทงคือปีใหม่ไทยใช่ไหมครับ
เออ <laughs> มันตรงกับวันนี้พอดีไงใช่ไหมแล้วก็ช่วงใกล้ปีใหม่
ใช่ครับผม
โอเคอ่ะผ่านไปแล้วเดือนหน้าเดือนอะไรใช่ไหมคะ มาต่อที่แจ็คกี้นะคะ พร้อมนะคะ เดือนที่แล้วอะคะเดือนอะไร
เดือนพฤศจิกายน
เติร์ดเมื่อวานวันอะไร
กระทง
เอาจริงๆว่าร้องเยอะกว่าร้องเพลงตัวเองอีกอะ โอเค
ขอเชิญน้องแก้วมาท่อนเดียวปะวะ
น้องแก้วมา
แล้วมันจบตรงไหน
อ่ะแล้วใครเชิญแล้วใครเชิญใครเชิญน้องแก้วใครเชิญ แจ็คกี้เชิญหน่อย
น้องแก้วคืออะไรครับ
ก็น้องผู้หญิง โอเคแล้วทำไมต้องรำวงวันลอยกระทง
นั่นสิครับ
เออก็ใช่เออได้ถูก
เออว่ะ
เราจะรำวันไหนก็ได้ปะ
ได้ ใช่
ปกติเรารำเราไม่ต้องรำเรารำด้วยลูกแมวเลยทำไมเราต้องรำ
เราต้อง